สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ มื้อนี้จะพาทำป่นเห็ดไข่ค่ะ เมื่อวานญาติเพิ่นเอาเห็ดไข่มาฝาก ต้มใส่น้ำปลาแดกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีพริกหอมกระเทียมค่ะ อบไว้แล้ว แล้วมีปลาทู มีต้นหอมผักชีนะคะ มาค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ตำกันเลย ใส่ปลาทูไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ ปกติเพิ่นก็บ่ใส่ปลาทูดอกค่ะ แต่ว่านี่ก็อยากเพิ่มปลาทูไปนำแน่ค่ะ เพิ่มน้ำปลาไปหน่อยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีของเราไปเลย ป่นเห็ดก็สิแห้งไปค่ะ น้ำต้มปลาแดกเราใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ป่นเห็ดไข่ เห็ดรวม เห็ดระโงกอะค่ะ หรือว่าน้ำพริกเห็ดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตักกับข้าวใส่บาตรกันค่ะ ค่ะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มณีนำแน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้มณีนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลมแฮง ลมมาทางตะวันตกแฮง
น้อง ก็จะเป็นบอกเนี่ย
นี่ก็คนว่าเป็นไร เป็นไรว่าแฮงขึ้นมาทันที แฮงขึ้นมาบู
ปลาทูเลยลูก ตอนนี้อยากกินปลาทู ปกติเขาเจ้าก็ใส่ปลาทูเนาะ แต่ว่าลูกขออนุญาตใส่ปลาทู จะได้ครบอัน ครบอาหารห้าหมู่นี่แหม มีเนื้อปลานำ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ก็เพิ่นลาบเข้ามันยังใส่ป่นอยู่